เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มองเห็นกันไม่เปลี่ยวพื้นที่กว้างขวางเลย สองร้อย ตารางวานะครับไม่ได้มีแค่ตรงนี้ครับ สองร้อย ตารางวา มีส่วนที่ไม่ได้เทปูนเอาไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนด้วย รอบบ้านก็เทปูนให้เรียบร้อยครับ ไม่เปื้อนไม่แฉะ น้ำไฟสะดวกนะครับ น้ำไฟสะดวก มีเพื่อนบ้านมองเห็นกัน อากาศดีเลยนะครับ ใกล้ชิดธรรมชาติร่มรื่นเงียบสงบนะครับ แต่ก็มีเพื่อนบ้านหลายหลัง ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้านะครับ ไม่กันดารนะครับ แปลงนี้ สองร้อย ตารางวาโฉนดครุฑแดง บ้านเลขที่พร้อม พร้อมอยู่ครับ บ้านสภาพใหม่เลย สภาพป้ายแดง อายุเพียงแค่ ห้า เดือนเอง พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำบ้านทำเลดีๆ บรรยากาศดีๆ ราคาย่อมเยาครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย ไฟฟ้าประปาพร้อม มีบ้านน็อกดาวน์ให้หนึ่งหลังครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แถมแอร์หนึ่งตัว แล้วก็บ้านปูนอีกหนึ่งหลังครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ห้องเก็บของ อยู่ห่างจากถนนประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ มีรั้วรอบขอบชิด อาณาเขตชัดเจน พื้นที่ใช้สอยเยอะ มีเพื่อนบ้านรายล้อม ห่างแหล่งท่องเที่ยววัดเขาดีสลักเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึง ห่างจากตัวอำเภออู่ทอง สิบสี่ กิโลครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาท พร้อมโอน พื้นที่ สองร้อย ตารางวา สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ